มาจากทุกคนคลิปนี้เอา ห้า ไอเดียขายบน Etsy ที่คนไทยทำได้จริง และคุณก็ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วย อ่ะ <laughs> ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่เรื่องภาษาอังกฤษว่าต้องเก่ง grammar ขนาดไหนเขียนประโยคนึงเนี่ยจะต้องถูกทุกอย่างทุกประโยคเลยไหม จะบอกว่าเขียนถูกมันก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่เรามีผู้ช่วยค่ะ ยุคนี้ค่ะ คุณไปใช้ เอ ไอ คุณไปใช้ chatgpt ไปใช้ อุ้ยตัวไหนก็ได้ที่คุณ happy ในการใช้งานนะคะ แล้วก็ให้เขาช่วยเรื่องภาษา ยุคนี้เป็นยุคที่คุณไม่ต้องเขียน title description tag อะไรเองแล้ว โอเคป่ะ แต่คุณต้องรู้เทคนิคการตลาดจ้ะ โอเคป่ะ คลิปที่แล้วอ่ะก็ทำสามวันใช่ไหม คลิปที่แล้วทำสามวัน อ่า ปั้นร้านปั้นสินค้าใช่ป่ะ และคุณก็ต้องมีปัญหาว่าไม่รู้จะทำสินค้าอะไร อ่ะ คลิปนี้ฉันก็เลยเอาสินค้ามาบอกไง ดีแน่ๆ ขอบคุณฉันด้วยนะ ขอกำลังใจเป็นคำขอบคุณของทุกคน เออ พิมพ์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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบค่ะ เอาอีก เอาอีก แบบนี้ฉันจะมาขยี้พวกเธอ เธอต้องทำสักคลิปนึงแหละ ถ้าคลิปนี้เธอดูแล้วเธอยังไม่ได้ลงมือทำ คลิปหน้าฉันจะมาอีก <laughs> ฉันจะยืนหยัดสู้พวกเธอไว้ ไป ฮึกเหิม ฮึกเหิม อ่ะ มาค่ะ ห้า ไอเดียนี้นะคะ อ่า ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องถ่ายคลิป ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษ ไม่ต้องโชว์หน้า แค่ลงมือทำอย่างเดียว นะ เราคนไทยทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวภาษาอังกฤษไม่ใช่ปัญหา ลุย อ่า ทำอะไรได้บ้างนะคะ เอาชนิดที่แบบว่า เอ่อ เอาชนิดที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากนะคะ คุณก็มาทำ planner อ่า อันแรกสุดใช้ Canva มีแค่ Canva คุณทำ planner ได้แล้วค่ะ แต่ทำเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะเราจะขายที่ Etsy อ่า แล้วก็ planner แผ่นเดียวจำได้ไหมที่บ๊อบชอบมาบอกอยู่ประจำ planner แผ่นเดียวก็คือ Daily Planner ค่ะ อ่า มันมีแค่แผ่นเดียว หรือจะทำพวก To Do List ก็ได้ พวกนี้ไม่เหนื่อยมากค่ะ ทำแค่แผ่นสองแผ่นคุณก็ขายได้ละ อ่ะ อันนี้อันแรก มือใหม่ค่ะ มือใหม่ เพราะมีคอร์สนะ Start Your Digital Product in One Day คอร์สในคอร์สนั้นน่ะจะสอนทำ planner แผ่นเดียว แล้วก็มีเครื่องมือให้พวกคุณด้วย มี template ให้คุณใช้ด้วย ถ้าคุณสนใจอยากจะไปเริ่มต้น อ่า planner แผ่นเดียว แล้วก็แบบมือใหม่อ่ะ แบบสตาร์ทเลยอ่ะ แบบคนเริ่มต้นน่ะ ก็ทักไปหาแอดมินค่ะ บอกแอดมินว่า พี่สนใจคอร์ส Start Your Digital Product in One Day ยาวไปปะ เอาเป็นว่าคุณบอกแอดมินว่าพี่สนใจคอร์ส Start ก็ได้ บอกแล้วนะว่า Start เริ่มต้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดให้ค่ะ คอร์สนี้มีโปรอยู่นะ ถามแอดมินได้เลย อ่ะถัดไปทำฟอนต์ค่ะ อ่า ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ฟอนต์ภาษาไทยไม่เคยทำไม่ถนัด แล้วก็เอ่อตลาดไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ทำฟอนต์ให้ทำภาษาอังกฤษเพื่อที่เราจะขายที่ Etsy ค่ะ แค่ลายมือคุณน่ะ แค่ลายมือคุณก็ขายได้แล้วไม่ยังไม่ต้องใส่ดีไซน์จ๋าเลยลายมือค่ะ ลายมือที่เขียน เอ บี ซี ธรรมดา แต่คุณแค่ต้องมีเครื่องมือหนึ่งมี iPad สองมี Fontself ค่ะ แล้วก็เอ่อเข้ากระบวนการทำหนึ่งสองสามสี่เคยมีสอนอยู่ที่หน้าช่องค่ะ ก็ลอง search ดูได้ หรือไปที่คอร์สค่ะเอ่อ easy font make money ค่ะอ่าคอร์สนั้น easy font make money บอกแอดมินว่าพี่สนใจทำฟอนต์ด้วย iPad หรือ easy font ก็ได้ เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดให้นะคะ มีโปรเหมือนกัน อ่า ไปจัดได้เลย <laughs> เอาเป็นว่าเอาที่คุณถูกใจอ่ะ เอาที่คุณแบบอยากทำอ่ะ เออ อ่ะ ถัดมาทำอีบุ๊กค่ะ อ่า อีบุ๊กง่ายๆเลยนะ หรือจะเป็นพวกขายไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คล้ายๆกันนะ อีบุ๊กจะเนื้อหาเยอะกว่า ถ้าขายไฟล์ พี ดี เอฟ อาจจะแค่สามแผ่นห้าแผ่นแบบนี้ก็ได้ อ่า ซึ่งอันเนี้ยค่ะ จะบอกว่าอยู่ที่คุณว่าคุณจะจะขายเนื้อหาอะไร อย่างเช่นถ้าคุณอยากขาย how to sell on Etsy อย่างเงี้ย คุณก็ขายเป็น อีบุ๊กค่ะ มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่ปริมาณมันจะต่างกัน ถ้า อีบุ๊กมันจะหนาหน่อย ถ้าเป็นขายไฟล์อ่ะ มันอาจจะแค่ สองสาม แผ่นก็ได้อ่ะหรืออีกอันนึงก็เป็นขายไอเดียที่ป๊อปอ่ะเคยพานักเรียนทำชื่อว่าทำไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ขายดี อ่ะก็คือเราอ่ะให้ ChatGPT ค่ะ brainstorm ไอเดียมาให้เราขาย Digital Product อ่า for Christmas อ่า หนึ่งพัน ไอเดียอย่างเงี้ย พอเรา brainstorm มาได้เสร็จค่ะ เราก็เอาไปทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เอาขายได้เลย อันนี้จะง่ายค่ะ อีบุ๊กกับทำไฟล์ อยู่ที่ว่าเนื้อหาคุณจะขายอะไร หรืออ่าคุณอยากจะทำ อีบุ๊กเป็นแบบว่า tracker journal พวกเนี้ยทำได้หมดเลย อ่า มันได้แบบพวก work worksheet อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่เอาง่ายๆก็คือทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ขายดี เราให้ ChatGPT gen ไอเดีย แล้วก็แล้วก็ไปทำเอ่อให้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ แล้วก็ขึ้นขายได้เลย ตัวนี้ก็ใช้แค่ Canva ทำ ตัวนี้เป็นคอเป็น Product ที่น้องสีขายดีตอนแรกเลยค่ะ ทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ขายดีคอร์สนี้ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอดเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย บอกแอดมินว่าพี่สนใจทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ อ่า เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดให้ โปรเดียวกันค่ะ มีโปรหมด แล้วก็อ่ะข้อสี่ก็คือทำ affirmation card ค่ะ ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle ทำเหมือนกัน affirmation แต่ affirmation card ง่ายกว่า ก็คือคุณอาจจะไม่ต้องมี gen รูปก็ได้ คุณให้ ChatGPT gen ข้อความที่เราจะไป affirmation นะคะ แล้วเอาไปใส่การ์ดที่ Canva ง่าย อันนี้ก็จะง่าย แต่ถ้าคุณทำเป็นรูปคุณต้องให้ chatgpt หรือให้ AI gen รูปมาก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่ใน Canva แต่ข้อเสียของ affirmation card คือมันต้องทำหลายๆใบ มันจะไม่ได้ส่งแบบใบเป็นการ์ดใบสองใบไง แต่ถ้าคุณสนุกคุณอินกับแนวนี้อยู่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เราบอกเลยว่า คนซื้อทั่วโลกชอบไพ่แนวพลังงานสวยๆค่ะ เพราะว่ามันจะมีสายไพ่สายพลังงานพวกนี้อยู่ทั่วโลก ถ้าคุณอินแนวนี้นะคะ ก็ลองค่อยๆทำดู อย่าใจร้อน อ่ะ มาถึง printable template อ่า template ก็คือทำใน Canva ค่ะ แล้วก็ขายเป็นลิงก์ Canva ซึ่งตัวนี้อ่าถ้าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ อย่างพวกใบจด to do list หรือ resume อ่ะ หรือพวกอ่า self care tracker พวกเนี้ย ก็ขายเป็นลิงก์ Canva ไปให้ลูกค้า edit ได้เหมือนกัน ต่างกันนะ ถ้าเป็น planner อ่ะ เราจะขายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย เป็นไฟล์ planner เลย แต่ถ้าเป็น template อ่ะ เราจะขายเป็นลิงก์ Canva ค่ะ อ่ะ อยู่ที่คุณว่าคุณอยากจะ อยากจะทำอันไหน มันขายได้ทั้งคู่ บางคนเขาก็ให้ทั้งคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูว่าไหนมันถูกจริตกับเรานะคะ แต่ถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรดีก็ทักไปปรึกษาแอดมินได้ค่ะ เดี๋ยวนี้แอดมินมีความรู้ให้คำปรึกษาคุณได้ค่อนข้างดี อ่ะ เลือกเอาค่ะว่าอันไหนที่อยากลองทำแล้วง่ายเพื่อจะเริ่มต้นขายงานที่ Etsy ได้ ที่เหลือลงมือทำค่ะ เออ ก็เอามาบอกเกือบทั้งหมดแล้ว คุณอาจจะต้องเอาจิ๊กซอว์มาต่อๆกันหน่อยอะนะ เพราะฉะนั้นไปค่ะทุกคนลงมือทำได้แล้ว ติดตรงไหนก็ทักไปถามได้ หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้ก็ได้ เดี๋ยวผมมาตอบที่แน่ๆ อย่าลืม ขอบคุณนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย